จัดรถครอบครัวสายไฮบริดรุ่นประหยัดน้ำมันเข้าใหม่มาให้อีก 1 คัน เครื่อง1,800กับ Toyota Corolla Cross เครื่อง 1.8 ตัว hybrid premium safety ปีใหม่ปี 2022 เลขไมล์เพียงหลักหมื่น รถครอบครัวไม่ควรพลาด ออปชั่นฟังก์ชันแน่น จัดมาเลยคลิปนี้ขับฟรียาวไปอีก 90 วันจัดง่ายออกง่าย สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจัดรถเข้าใหม่รถครอบครัว 5 ที่นั่งมาให้สายโตโยต้าตัวไฮบริดรุ่นประหยัดน้ำมันบอกได้เลยประหยัดน้ำมันโคตรๆใครที่สนใจตัวนี้ Toyota Corolla Cross 1.8 ตัว hybrid premium safety ปี 22 ไมล์หลักหมื่นเดี๋ยวตามมาชม สภาพตัวรถทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันน้องแป๊บกันเลยจ้า และนี่คือสภาพตัวรถที่แป๊บจะพามาชมวันนี้เป็นรถเข้าใหม่ค่ะ ลูกค้าจ๋าใครที่อยากจะได้รถครอบครัวนะคะ5ที่นั่งต้องมาจัดคันนี้กันเลยนะคะ กับ Toyota Corolla Cross นะคะเครื่อง 1.8 ตัว Hybrid Premium Safety สภาพสวยๆ ปีใหม่ๆ ไมล์หลักหมื่นนะคะ ต้องขอบอกเลยว่าออปชั่นฟังก์ชันของน้องจัดเต็มมามากๆเลยนะคะ ต้องมาชมคลิปนี้กันก่อนเลย ตัวน้องเป็นสีขาวนะคะ เป็นสี Platinum White Pearl นะคะ สีตัวรถสีขาวแบบ สีขาวมุกนะคะสภาพสวยๆ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกระจังหน้าก็จะมีโลโก้นะคะโครเมียม ด้วยแถบเรืองแสงสีฟ้านะคะ ตัวไฮบริดก็จะมีเรืองแสงสีฟ้า ตัว All New กระจังหน้าใหม่ ๆ เลยนะคะกระจังหน้าแบบสวยงามมากๆเลยตัวนี้มาพร้อมกับไฟหน้านะคะโปรเจคเตอร์ไฟลูกแก้วโฉบเฉี่ยวสวยงาม ตัวนี้ไฟสามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ กระจังหน้าสวยนะคะคุมโทนด้วยสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์นะคะตัวนี้สวยๆเลยลูกค้าจ๋า นี่ด้านในตัวไฟหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีสะท้อนแสงสีฟ้านะคะ เป็นตัวไฮบริดสวยๆเลยนะคะ ด้านในของตัวรถ ตัวกรอบไฟหน้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ ต้องขอบอกเลยว่าสภาพสวยงามมากๆค่ะ ลูกค้าจ๋าใครที่ชื่นชอบตัวนี้นะคะ ต้องขอบอกเลยว่าน้องได้รถสวยได้ปีใหม่ ในราคาสุดพิเศษ ราคาสุดคุ้มแน่นอน เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไม้ไม่มีรถติดแก๊ส ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าควบคู่กับเบนซินนะคะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันได้เยอะเลยนะคะ 19 กิโลลิตรนะคะ จะใช้ในตัวเมืองหรือเดินทางต่างจังหวัดก็เหมาะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรายละเอียดตัวล้อของตัวรถกันก่อนเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะตัวล้อก็ได้ล้อแม็กนะคะสี two-tone สภาพสวยๆนะคะ ตัวนี้ได้ยาง Bridgestone เลยลูกค้าจ๋าดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวย ตัวยางได้ยางปีใหม่เลยนะคะ ตัวนี้นี่ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวย ตัวยาง 225/50 R18 เป็นตัวขอบยาง 18 นะคะตัวนี้สภาพตัวล้อก็สวยงามนะคะ ในส่วนของตัวแม็กต่างๆ ก็ไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทมาแต่อย่างใดนะคะนี่ ให้ดูซอกด้านในก็เช่นเดียวกัน สีตัวรถเดิมๆนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวอักษรไฮบริดนะคะ ด้านข้างของตัวรถเป็นโครเมียมสวยๆมาให้ ในส่วนของ ตัวรถนะมาพร้อมกับกล้อง 360 องศา ไม่ว่าจะเป็นกล้องด้านหน้าของตัวรถนะคะ นี่ด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นกล้องนะคะ มาให้แล้วก็จะมีในส่วนของตัวกล้องด้านข้างกันด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าตรงกระจกมองข้างตัวนี้นะคะนี่ กระจกนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะตัดด้วยสีดำมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ด้านบนก็จะคาดด้วยคิ้วโครเมียมแบบสวยๆเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้สวยเดิมมากๆนะคะ ได้กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะตัวนี้ นี่สภาพตัวรถต้องขอบอกเลยว่าสวยงามมากๆ มาพร้อมกับ smart keyless นะคะ ตัวนี้สีเดิมสวยงามมากสันคมเหลี่ยมต่างๆ เห็นได้ชัดนะในส่วนของตัวกระจกนะคะ ก็จากศูนย์โตโยต้ามาให้เดี๋ยวแป๊บพามาชม ด้านในของตัวรถกันบ้างนะคะตัวนี้ นี่ต้องขอบอกเลยว่าสภาพด้านในสวยงามนะคะตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนรอยแกะมานะคะ ให้ดูถึงความเดิมแผ่นเพจตัวนี้เป็นโมเดลปี 2022 นะ รหัสเครื่องยนต์ 2ZR FXE นะคะ ตัวนี้นี่ให้ดูกันชัดๆเลย สามารถตรวจเช็คตรวจสอบได้เลยนะคะ สีตัวรถสวยงามมาก เดี๋ยวแป๊บให้ชมรายละเอียดนะคะ เม็ดอาร์คด้านในกันต่อเลย การเรียงตัวเม็ดอาร์คสวยเดิมจากโชว์รูมนะคะ ตัวรถไม่มีโดนข้างมาอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าจ๋าให้ดูทุกซอกทุกมุมด้านในของตัวรถกันไปเลย เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดฟังก์ชันออปชันเนี่ยแป๊บจะมาชมกันอีกครั้งนะคะตัวนี้ ในส่วนของซอกประตูด้านในก็เช่นเดียวกันนะคะตัวน็อตสวยเดิมนะคะ นี่ให้ดูไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนรอยแกะมานะคะ ตัวแผงประตูด้านข้างฝั่งด้านในนะคะ ก็จะเป็นในส่วนสีแดงน้ำตาลสวยๆลูกค้าจ๋าตัดด้วยสีดำกระจกปรับด้วยไฟฟ้านะคะคาดด้วยสี bronze silver แบบสวยๆนะคะ ตัวนี้ดูลงตัวดูหรูหรานะคะ ตัวนี้ดูแบบ luxury มากๆเลยนะคะนี่ ความสปอร์ตความสวยเม็ดอาร์คสวยเดิม รถไม่มีโดนข้างมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้สีเดิมนะคะ อาจจะมีร่องรอยเล็กๆนะคะรอยขีดข่วนเล็กๆตัวนี้นะคะ ให้ดูถึงความเดิมตามสภาพรถมือสองสวยงามนะคะเบ้ามือจับสีเดียวกับตัวรถกระจกเดิมๆจากศูนย์โตโยต้ามาให้ทุกบานเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ Corolla Cross มาให้นะคะเป็นโครเมียมสวยๆมาจรดด้านหลังเลยนะคะ ด้านบนก็จะมีเหล็กหลังคามาให้เรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวมาดูด้านในกันก่อนเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ ฝั่งด้านในสวยงามตัวน็อตสวยเดิมนะคะ สีเดิมโรงงานกันไปเลยจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ชมด้านในกันอีกนิดนึงนะคะ ตัวเม็ดอาร์คทั้ง 4 ฝั่งนะคะ วันนี้ให้ชมแบบจัดเต็มมากๆ นี่เม็ดอาร์คกลมสวยคมชัด กลมไม่มีร่องรอยบิดเบี้ยว ให้ดูความเดิมนะคะนี่ เดิมจริงๆค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยงามอะไรแบบนี้นี่ ตามสภาพรถมือสองนะคะ ตัวนี้ได้ปีใหม่มีช่องวางแก้วนะ ตัวแผงประตูก็เช่นเดียวกันนะจะโทนสีน้ำตาลแดงนะคะสวยๆ ตัวนี้มีปุ่มล็อกเด็กมาให้ความปลอดภัยก็มีมาให้ครบ นี่สวยงามมากๆนะคะ ประตูบานเดิมๆเลยตัวนี้ ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ สี two-tone สภาพสวยยาง Bridgestone ทั้ง 4 เส้น ตัวรถสวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรายละเอียดด้านหลังของตัวน้องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถ 5 ที่นั่ง เป็นรถครอบครัวนะคะ สภาพสวยๆ ตัวไฮบริด ด้านหลังตัวนี้ก็จะมีระบบ kick sensor นะคะ ใช้ระบบเท้าแบบสัมผัสได้เลยนะคะ ตัวนี้มีในส่วนของตัวกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ อักษร Corolla Cross นะคะ หรืออักษรตัวไฮบริดต่างๆ ก็เป็นโครเมียมมาให้ ตัวไฟด้านหลังโฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะนี่ ตัวไฟด้านหลังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไฟท้ายไฟเลี้ยว ไฟเบรกต่างๆ กรอบไฟจะดูแบบสวยงามนะ เป็นดีไซน์ของเขาเลย กระจกเดิมนะคะด้านหลังจากศูนย์โตโยต้ามีตัวปัดกระจกนะ ตัวไล่ฝ้า แล้วก็ตัวไฟด้านในนะคะ ดวงที่ 3 มาให้อีกแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้มีกล้องรอบคัน 360 องศา มีครีบฉลามด้านบนมาให้เรียบร้อย มีโลโก้นะคะ ตัวไฮบริดด้านหลังอยู่จุดกลางของตัวรถ เดี๋ยวแป๊บพามาชมตัวนี้เปิดแบบระบบไฟฟ้าก็ได้ แบบ kick sensor ก็ได้นะคะ แบบใช้เท้าแตะนะคะ ก็จะมีนี่เลย มีสัญลักษณ์นะคะ ปิดประตูด้านหลังตัวน็อตสวยเดิม ให้ดูถึงความเดิมนะ ตัวน็อตต่างๆ นี่ หัวน็อตไม่มีรอยถอดรอยแกะหรือรอยเปลี่ยนมานะคะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาของตัวรถ เม็ดอาร์คสวยเดิมมากๆนะคะ สีเดิม เม็ดอาร์คไล่มาเลยลูกค้าจ๋า ตัวน็อตไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนรอยแกะนะคะสภาพภายในต้องบอกเลยว่าคันนี้สภาพภายในกว้างขวางเราไม่ใช้ก็สามารถ เก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้สอย มีไฟด้านหลังมาให้1ดวงนะคะ ตัวนี้ก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ 2 กิโลนะคะ นี่สวยๆเลยลูกค้าจ๋า ด้านหลังบอกได้เลยว่า สะอาดสะอ้านมากๆนะคะ ตัวนี้จะมีในส่วนของตัวน้ำยาเคลือบล้อมาให้ ประแจแม่แรงต่างๆ มีมาให้ครบรุ่นใหม่เขาจะไม่มีล้อสแปร์หรือล้ออะไหล่มาให้นะ ก็จะให้เป็นตัวน้ำยาปะล้อมาให้นะคะนี่เปิดปิดแบบนี้ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋า สวยเดิมนะคะคันนี้สวยเดิม เดี๋ยวแป๊บให้ชมอีกฝั่งหนึ่งของตัวรถนะคะฝั่งขวากันบ้าง สีตัวรถเดิมๆกันเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋า ฝั่งขวาสวยงามทั้งซ้ายและขวานะคะนี่ ตัวล้อก็อย่างที่บอกนะ ตัวนี้ได้ยาง Bridgestone ทั้ง 4 เส้นยางปีใหม่นะคะ สภาพสวยๆ กระจกเดิมทุกบานนะคะ กระจกเดิมทุกบาน ตัวนี้นะคะจะเป็นฟิล์มมืดนิดนึงนะคะ นี่ในส่วนของตัวคิ้วโครเมียมต่างๆนะคะ ก็ยังคงสภาพสวยเดิมเดี๋ยวพามาชม ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้ สภาพด้านในของตัวรถตรงแผงประตูกันบ้างตัวนี้ ทั้งสองฝั่งก็จะมีปุ่มล็อกเด็กมาให้ระบบความปลอดภัยระบบ safety มีมาให้นะคะสวยๆ ตัวฟิล์มก็ยังเป็นฟิล์มใหม่นะคะ สภาพสวยๆของลามิน่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแผงด้านในกันนิดนึงนะคะ ซอกขอบประตูตัวน็อตสวยเดิม ไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนรอยแกะมานะคะเม็ดอาร์คกลมสวยเดี๋ยวให้ดูความเดิมรายละเอียดเม็ดอาร์คกันอีกนิดนึงนะคะ นี่เม็ดอาร์คกลมสวยค่ะลูกค้า สภาพเดิมๆนะคะ ทั้งซอกประตูด้วยนะคะ ให้ดูกันทุกมุมลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็สามารถประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อรถกันแป๊บได้เลยนะคะ สวยงามออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มมามากๆตัวนี้ ตัวเบาะจะคุมโทนด้วยสีน้ำตาลแดงนะคะ ตัวนี้ดูสวยดูหรูหราดูสปอร์ตนะคะ ดูแบบ luxury มากๆนะคะ ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ทุกคนนะคะ นิยมใช้กันเยอะมากๆนะคะ สายโตโยต้าเป็นรุ่นประหยัดน้ำมัน ตัวด้านบนนะคะ ตัวฝ้าต่างๆ เขาจะคุมโทนมาเป็นสีน้ำตาลสีดำนะคะ สวยๆเลยลูกค้าจ๋าดูแลรักษาได้ง่าย ตัวไฟด้านหลังนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ทั้งสองดวงนะคะนี่ ตัวนี้แถวที่2นะคะด้านหลังก็สามารถพับเบาะเก็บได้นะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้พับเบาะเก็บได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้สอยได้ง่ายนะคะ นี่ด้านในตรงนี้นะคะ ก็จะมีตัวพนักพิงวางแขนตัววางแก้วมาให้ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ทุกตำแหน่งนะคะ ติดตั้งคาร์ซีทได้ นี่สภาพสวยๆนะคะด้านล่างพื้นพรมต่างๆ สะอาดสะอ้านนะคะ ตัวนี้ด้านหลังรุ่นนี้ก็จะมีในส่วนของตัว ช่องแอร์มาให้ถึง2ช่องนะคะ ตัวเบาะยังคงสภาพสวยเดิมไม่มีร่องรอยการขีดข่วนรอยชำรุดนะคะสำหรับตัวเบาะสวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งคนขับกันบ้างตัวนี้กุญแจ smart keyless กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะ กล้องรอบคัน 360 องศา เดี๋ยวมาชมรายละเอียดฝั่งคนขับกันบ้าง ตัวนี้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ากระจกปรับไฟฟ้านะคะ ทั้ง 4 บานระบบเซ็นทรัลล็อกต่างๆ ใช้งานได้ สภาพแผงประตูสวยเดิมนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูซอกด้านในกันอีกนิดนึงนะคะ สวยงามมากในส่วนของตัวเบาะนะคะ ฝั่งคนขับก็ปรับด้วยไฟฟ้านะคะ นี่หรูหราสวยงาม เดี๋ยวมาดูความเดิมตัวน็อตอีกนิดนึงนะคะ ตัวน็อตสวยเดิมไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนรอยแกะมาสติกเกอร์ต่างๆ มกต่างๆ ก็มีมาให้พร้อม เดี๋ยวแป๊บให้ชมในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยคมชัดนะคะ ให้ดูกันแบบ ทุกซอกทุกมุมทั้ง4บานประตูกันไปเลยนะคะ สีตัวรถสวยงามมากๆนะคะ เป็นสีขาวเป็นขาวมุกนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เรียกชื่อของน้องว่าสี Platinum White Pearl นะคะ เป็นสีขาวใหม่นะคะ ตัวเบาะก็จะคุมโทนสีน้ำตาลแดงสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูด้านในของตัวรถกันบ้าง ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีโครเมียมเป็นโลโก้จุดตรงกลางนะคะของพวงมาลัย ฝั่งซ้ายควบคุมรับสายวางสาย cruise control ต่างๆ ได้หมดเลย หน้าจอแบบดิจิตอลนะคะ ตัวนี้ ได้หน้าจอระบบสัมผัสระบบ touch screen ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Air Auto นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ สภาพสวยๆ สามารถปรับโหมดไฟฟ้าได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าตรงนี้ มีช่องวางแก้วมาให้ถึง 2 ช่อง มีเก๊ะ ระหว่างผู้โดยสารนะคะ ด้านหน้ากับคนขับ แล้วก็มีตัว power outlet ด้านในมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ นี่ สวยๆ ตัวนี้เป็นหน้าจอ ด้านบนก็เช่นเดียวกัน ตัวนี้กระจกมองหลังใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวม่านบังแดด ก็มีมาให้ทั้งสองฝั่ง เปิดปุ๊บไฟติดปั๊บนะคะ ตัวนี้ก็มีมาให้ทั้งสองฝั่ง ตัวไฟต่างๆนะ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติเลยลูกค้าจ๋า นี่ ตัวนี้นะคะ ไฟต่างๆใช้งานได้ง่ายนะ ตัวนี้สามารถเปิดหลังคามูนรูฟได้ด้วยนะคะ จะดูเดือนหรือดูดาว ตัวนี้ต้องขอบอกเลยว่า ตัวกระจกก็จากศูนย์โตโยต้าเดิมๆนะคะ ตัวมูนรูฟด้านบนสามารถเปิดได้นะคะ ลูกค้าจ๋า นี่ตัวม่านทั้งสองบาน ใครสนใจคันนี้ต้องบอกเลยว่าออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มมากๆ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดห้องเครื่องของตัวรถกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ นี่เราพามาชมกันก่อนเลยนะคะสำหรับตัวห้องเครื่อง สภาพตัวรถบอกได้เลยว่าปีใหม่ สภาพใช้งานจากเจ้าของเดิมดีมากๆเลยเดี๋ยวแป๊บให้ชมห้องเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะควบคู่กับเครื่องยนต์เบนซินของเรานั่นเองนะคะ สภาพห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะคานหน้าสวยเดิมมากๆค่ะ ลูกค้าจ๋านี่ มีขนาดความกว้างความใหญ่นะคะของตัวห้องเครื่องตัวน็อตสวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนรอยแกะมานะคะ เดี๋ยวเราไล่มาจนถึงฝั่งขวาของตัวรถกันเลยนะคะ ตัวน็อตสวยเดิมนะคะ ด้านข้าง ซอกด้านในตรงฝากระโปรงนะคะ มีตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามาให้ด้วยนะคะ ให้ดูถึงความเดิมของฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้ในส่วนของรายละเอียดด้านบนนะคะเม็ดอาร์คต่างๆ กลมสวยไม่มีร่องรอยการบิดเบี้ยวนะคะ กลมทั้งซ้ายขวา ในส่วนของตัวสติกเกอร์ต่างๆ ก็มีมาให้พร้อมนะคะ แผงกันความร้อนก็มีมาให้ยังคงสภาพเดิมๆเลยลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าฝากระโปรงเดิมกันเลย เดี๋ยวแป๊บให้ชมฝั่งซ้ายของตัวรถกันบ้างนะคะ นี่ฝั่งซ้ายก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ซอกด้านในน็อตเดิมไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนหรือว่ารอยแกะมานะคะ นี่สวยงามมากๆนะคะก่อนออกรถมีการตรวจเช็คนะจากช่างชำนาญการมาให้ด้วยมากกว่า 30 รายการนะคะ ไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม รับประกันเครื่องยนต์เกียร์มาให้ด้วย ตรวจเช็คหม้อแบตเตอรี่นะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวมาให้ เดือนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโลให้ด้วยค่ะ คุณลูกค้าจ๋า บอกได้เลยว่าใครที่สนใจอยากจะได้ตัวไฮบริดรุ่นประหยัดน้ำมันคันนี้ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ได้ถึง 19 กิโลลิตรกันเลยนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ นี่สภาพสวยๆ เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคโปรโมชั่นกันให้อีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบสายไฮบริดรุ่นประหยัดน้ำมันกับ Toyota Corolla Cross คันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Corolla Cross นะคะเครื่อง 1.8 Hybrid Premium Safety คันนี้ที่แป๊บพามารีวิวทั้งภายนอกและภายใน ตัวนี้ได้ปีใหม่ปี 2022 นะคะ เลขไมล์เพียง 80,000 เท่านั้น กับราคาค่าตัวน้องพิเศษสุดๆ อยู่เพียงแค่ราคา 879,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถวันนี้แป๊บจัดโปรโมชั่นแจ่มๆมาให้ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดน้องแป๊บมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0611786999 ตอนนี้มีให้เลือกถึง 2 สีนะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว Platinum White Pure หรือจะเป็นสี Metal Stream Metallic นะคะ จัดมาให้สภาพสวยๆ ปีใหม่ทั้ง 2 คัน ใครที่สนใจนะคะรายละเอียดดูคลิปนี้มานะจับจองกันแป๊บๆจัดโปรโมชั่นพิเศษมาให้ สนใจก็สามารถติดต่อแป๊บมาได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย